เราเคยเห็นพ่อเขาทำอยู่ที่บ้านเนี่ย เวลามีกิ่งไม้ใบหญ้าหรือมีซังข้าวโพดอะไรเงี้ย พ่อก็จะบอกจะไปเผานะ เอาไปกองสุมๆกันไว้ พอมันกองมันยุบไปอ่ะ มันก็จะเป็นดินที่งามเลย เราก็ฝังใจมาตรงนั้นตั้งแต่เด็กๆ
คือภูมิปัญญาตามวิถีเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม จุดประกายให้เกิดแนวคิดที่มาของปุ๋ยกระยาจก ซึ่งทำได้ง่าย มีขั้นตอนไม่มาก และที่สำคัญคือไม่มีต้นทุนค่าใช้จ่าย เพราะวัสดุที่ใช้มีเพียงแค่ใบไม้กิ่งไม้ที่หาได้รอบตัวนำเอามาทำ
ตรงไหนดินไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็เอากิ่งไม้ตรงเนี้ยไปวางไว้ หรือว่าเรามีกำลังพอที่จะไปตัดกิ่งไม้เอามาสับคลุกกับดิน1:4อะไรเงี้ย คือในอากาศในดินเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ แล้วตัวนี้มันจะเป็นช่วยย่อย บางทีก็มีปลวก มีแมลงต่างๆอะไรมันก็มาช่วยย่อยกัน แล้วพอสักประมาณ6เดือน มันก็ย่อย เราก็ปลูกผักได้แล้ว
เพราะอาศัยกลไกของการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนที่มีอยู่ในระบบนิเวศเป็นตัวช่วย หลักสำคัญในการทำปุ๋ยกระยาจก จึงอยู่ที่การทำใจให้เย็น ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่โลภ เคลื่อนไปตามจังหวะของธรรมชาติ ปล่อยวางให้น้ำ แสงแดด อากาศ และสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ ช่วยกันสร้างกระบวนการย่อยสลาย แยกซากพืช เศษไม้ กระจายออกมาเป็นอนูเล็ก คืนกลับไปเป็นแร่ธาตุอันอุดมบำรุงผืนดินให้ฟื้นคืนชีวิต กลายเป็นแม่ธรณีที่แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมที่จะให้กำเนิด และอุ้มชูให้เหล่าพืชพันธุ์ได้เติบโตงอกงาม ออกดอกออกผล คืนกลับมาเป็นอาหารที่เปี่ยมด้วยคุณค่า เติมเต็มทุกชีวิตให้อิ่มกายอิ่มใจอย่างพอเพียง
คือเราใจพอไงเป็นหลักสำคัญ เพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะ ทุกคนก็เร่งที่จะเอาผลผลิต แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะคืนชีวิตให้แม่ธรณีพอดินมันดีเนี่ย มันก็ต้นไม้อะไรมันก็จะสมบูรณ์จะงามแล้วเราก็มีความรู้สึก มันภูมิใจว่าเราไม่ได้เอาแต่ผลประโยชน์จากดินเท่านั้นนะเราก็ ตอบแทนมาด้วย
คือวิถีเกษตร ซึ่งเลือกวิธีการผลิตที่ตั้งมั่นอยู่บนความเคารพนบนอบ กตัญญูต่อผืนดินผู้ให้กำเนิด ไม่โลภรีบ ไม่กอบโกย เพื่อที่จะดำรงอยู่และอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุล สงบงาม และเป็นสุข
มันลดต้นทุนแล้วมันก็แบบพึ่งตนเองได้ 100% คือพูดถึงถ้าใครที่จนจริงๆหันมาทำอย่างเงี้ยไปรอด